มาถึงช่วงของข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น
บทที่ 19 ข้อที่ 25 ถึงข้อที่ 34 เวลานั้นพระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ข้างไม้กางเขนของพระองค์พร้อมกับน้องสาวของพระนาง มารีภรรยาของเคลโอปัสและมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นพระมารดาและศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆจึงตรัสกับพระมารดาว่า แม่ นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับศิษย์ผู้นั้นว่า นี่คือแม่ของท่าน ตั้งแต่เวลานั้นศิษย์ผู้นั้นก็รับพระนางเป็นมารดาของตน หลังจากนั้นพระเยซูเจ้าทรงทราบว่าทุกสิ่งสำเร็จแล้ว จึงตรัสว่า เรากระหาย พระคัมภีร์ตอนนี้จึงเป็นจริงด้วย ที่นั่น มีภาชนะใบหนึ่งบรรจุน้ำองุ่นเปรี้ยวจนเต็มวางอยู่ ทหารจึงใช้ฟองน้ำ ชุบน้ำองุ่นเปรี้ยวเสียบปลายกิ่งหุสบยื่นถึงพระโอษฐ์พระเยซูเจ้าทรงจิบน้ำองุ่นเปรี้ยว ตรัสว่าสำเร็จบริบูรณ์แล้ว พระองค์ทรงเอนพระเศียรสิ้นพระชน วันนั้นเป็นวันเตรียมฉลอง ชาวยิวไม่ต้องการให้ศพค้างอยู่บนไม้กางเขนในวันสะบาโต เพราะวันสะบาโต วันนั้นเป็นวันฉลองยิ่งใหญ่ เขาจึงขออนุญาตปิลาตให้ทุบขาผู้ที่ถูกตรึงและนำศพไป บรรดาทหารทุบขาคนทั้งสองคน ซึ่งถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ เมื่อทหารมาถึงพระเยซูเจ้า และเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว จึงไม่ได้ทุบขาของพระองค์ แต่ทหารคนหนึ่ง ใช้หอกแทงด้านข้างพระวรกาย โลหิตและน้ำก็ไหลออกมาทันที
คุณผู้ฟังครับแม้ว่ากำลังจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระเยซูเจ้าพระองค์ก็ยังเป็นห่วงครอบครัว พระองค์ฝากฝังมารีมารดาของพระองค์ไว้ กับศิษย์รัก หรือท่านนักบุญยอห์น ย้อนมองถึงครอบครัวของเรา ครอบครัวของเราเป็นของประทานอันมีค่าจากพระเจ้า วันนี้จากบทพระวรสารจึงเชิญชวนเราเห็นคุณค่าและดูแลเอาใจใส่ครอบครัวในทุกสถานการณ์ คำถามจากบทพระวรสาร จึงมีต่อเราวันนี้ว่า วันนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อแสดงความรักต่อครอบครัวของเรา แม่ นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับศิษย์ ผู้นั้นว่า นี่คือแม่ของท่าน หัวอกของแม่ หัวอกของแม่ที่เห็นลูก ลูกที่เคยโอบกอดจะต้องตายไปต่อหน้าต่อตา ช่างเป็นความทุกข์ที่หนักหนาสาหัสสำหรับเรามนุษย์ทุกคน คุณผู้ฟังครับความทุกข์ของ พระแม่มารีขณะที่อยู่ข้างไม้กางเขน เป็นความทุกข์ที่ให้กำลังใจแก่มนุษย์เราทุกคนในยามที่คนหนึ่งคนใดมีความทุกข์และมีคนอื่นมาร่วมทุกข์ด้วย ย่อมเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ความทุกข์จึงไม่ใช่การพากันมาร้องไห้ด้วยความหมดหวังหรือท้อแท้ หากแต่ความทุกข์ในวันนี้เป็นการนำหัวใจมารวมกันเพื่อสิ่งที่ดีกว่ามาให้ณเชิงไม้กางเขนนั่นเอง ท่ามกลางความทุกข์แสนสาหัส จึงเกิดความผูกพันใหม่ ความผูกพันใหม่ที่แน่นแฟ้น ที่แนบแน่น ระหว่าง พระแม่มารีกับมนุษยชาติ นั่นก็คือ นี่คือลูกของแม่ และนี่ คือแม่ของท่าน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังไปแล้วขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ